ความต่างระหว่างโรงเรียนที่เสียเงินกับ ไม่เสียเงิน พี่ไม่ได้บอกว่าโรงเรียนไหนดีที่สุดนะ แต่ในฐานะที่เคยอยู่โรงเรียนฟุตบอล เลยจะมาเล่าจากที่เจอมาจริง ๆ ให้ทุกคน ความแตกต่างระหว่างโรงเรียนที่เสียเงินกับไม่เสียเงินเนี่ย แบบไม่เสียเงินก่อนนะ หรือว่าอยู่ฟรีกินฟรี หนึ่งเลยเขาจะเลือกเด็กที่แบบว่ามีแวว มีพรสวรรค์ แล้วก็มีของนะ สองเลยคือการแข่งขันค่อนข้างสูง และเขาเนี่ยไม่รอเราเลยสามโค้ชจะคาดหวังในตัวเราสูง ซ้อมหนักกดดันจริงสี่เลยข้อสุดท้ายละ ถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ย เขาจะเขี่ยทิ้งทันทีนะอืม เหมาะสำหรับน้องๆที่มีใจที่สู้ รับแรงกดดันได้ พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองทุกวัน โอเคป่ะ ข้อดีเนี่ย ไม่เสียเงินแล้วครับ แล้วก็ ถ้าอยู่รอดเนี่ยได้ประสบการณ์จริงเลยครับ คือผมแนะนำมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือสามารถนำไปต่อยอดในระดับสูงได้เลย แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน เพราะว่าค่อนข้างเครียดครับ มีแรงกดดันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้ลองผิดลองถูกนะ ดังนั้นอ่ะใครจะไปที่อยู่ฟรีกินฟรีคิดให้ดีๆนะ อ่า แล้วแบบเสียเงินล่ะ เขาจะโฟกัส basic พื้นฐานเป็นส่วนใหญ่นะสองเนี่ยคือเด็กได้ลงเล่นและซ้อมอย่างสม่ำเสมอสาม ความกดดันน้อยกว่าครับ แล้วก็สี่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าความเข้มข้นของแต่ละที่เป็นยังไงอ่าเหมาะสำหรับน้องๆที่ อยากพัฒนาตัวเอง ยังไม่มีความมั่นใจ อยากได้แบบเวลาเรียนรู้เวลาพัฒนาของตัวเรา และค่อนข้างมีเวลาให้เราพัฒนา ข้อดีเนี่ย สภาพแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยเลยนะทุกคน และก็ได้พัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆไปทีละระดับ แล้วก็สามเลยเนี่ย ไม่กดดันตัวเองเกินไป แต่ว่าข้อเสียเนี่ย ถ้าเราไม่มีวินัยใช่ปะเราก็อาจจะไม่เก่งขึ้นอีกเลยก็เป็นได้นะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญมาก เราจะไปในระดับสูงได้ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆ เราจะไป test อีกระดับหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ผมมีสี่คำถามที่น้องๆทุกคน จะตอบในคอมเมนต์หรือว่าตอบตัวเองก็ได้ ตอนนี้เราอยากเก่งขึ้นหรืออยากพิสูจน์ตัวเอง อ่า ข้อที่สอง รับแรงกดดันได้มากแค่ไหน อันนี้สำคัญมาก ข้อที่สองนะ รับแรงกดดันได้มากแค่ไหน สาม ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ลงเล่น ยังอยากจะสู้อยู่ไหมอ่า นี่สำคัญมากเหมือนกันสี่ อันนี้สุดท้ายละ เราอยากได้ความมั่นคงหรือสู้สุดตัว อ่า ทุกคนตอบในใจก็ได้หรือว่าตอบในคอมเมนต์ก็ได้ผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากมาเตือนน้องๆว่า ไม่ว่าจะอยู่ฟรีหรือเสียเงิน ถ้าเราไม่ซ้อมเพิ่ม ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ไม่พัฒ ไม่พัฒนาความคิดในสนาม สุดท้าย อาจไปไม่รอดเหมือนกัน แล้วก็ทุกโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ปั้นคนขี้เกียจครับ เขาจะปั้นคนที่ตัวเองพร้อมที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เฉิดฉายบนโลกของฟุตบอลครับ สู้ๆนะครับ Let's go.